ครับพอดีนางเอกหิวเข่าว สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับผมพอดีนางเอกข่อยหิวเข่าว ข่อยก็เลย มีแต่ไข่นะครับพอดีไปซื้อไข่มา ข่อยก็ได้สีเฮ็ดเจียวไข่ให้เพิ่นกินนะครับผมเฮ็ดไข่เจียวให้แม่กินนะครับผมเนาะ อืม เดี๋ยวก่อนจะเฮ็ดไข่เจียวนะต้องไปเอากระทะมาก่อน <laughs> ข่อยลืมกระทะแป๊บนึง ก่อนจะทำไข่เจียวต้องมีกระทะก่อน นะ มื้อนี้สิมา เจียวไข่ ให้แม่ย่อยๆให้นางเอกข่อย นะครับผม เจียวไข่ให้นางเอกก่อน พอดีเฮาบ่มีอัน นี่นะ ใส่บีบเอาด้วยครับผม ใส่บีบเอา หั่นก็เอา บีบและหั่นนะครับผม กระเทียมกระเทียม ข่อยกระเทียมกระเบิดโอ้หอมกระเทียมเบิด ย่างไปเอาอยู่บ้านพุ่นเด้ ไปย่างไปเอาอยู่บ้านอยู่อั่น บ้านเมียย่อยพุ่นเด้ เออแล้วย่างมาเราก็ย่างมาแตะโตซื้อไหม พี่น้องพี่น้อง แล้วย่างมาก็ย่างมาแตะโต บัดว่าอยากกินข้าวเพราะวะ อืม ยังได้ได้แล้วบาดทีนี้ ลูกชายก็สิเกี่ยวไข่ให้กินเท่านั้นแล้วบาดทีนี้ มือบ่ล้างคือสินัวเนาะ <laughs> มือบ่ล้างคือสินัวซ้ำแล้วข่อยบ่ได้กิน แม่ย่อยกิน ไข่ เอ่อโอ้ สวยก่อน เปิดก่อนเจียวไข่ อ่าตีไข่ให้เล่ากัน ไข่ไข่ไข่อยู่นี่ ซื้อมาใหม่ๆ ไม่ได้ซื้อมาแผงใหญ่นะซื้อแผงเล็ก นะครับผม ซื้อแผงน้อยๆเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เน้นไข่ปานใดนะ ซื้อแผงเล็กๆเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยเน้นไข่เท่าไหร่ อืม เจียวไข่ให้นางเอกกินกัน พี่น้องเอ้ย ก็ ส่วนมากแล้วก็จะ ใส่หัวหอม ใส่หอมหัว แต่ก่อนนี้จะใส่ต้นหอมนะ แต่ก่อนนี้ผมก็จะใส่ต้นหอมนะ แต่ก่อนนี้ใส่ต้นหอม น้ำปลา น้ำปลาหน่อยหนึ่ง เค็มๆ รสดี รสดีใส่เยอะใส่เยอะอร่อยเยอะเออรสดี ปิดเตา ปิดเตากัน โอ้โหลม ลมพัดเตา ลมพัดไฟ น้ำมันพืชนี่ซื้อมาใหม่คือกัน น้ำมันพืช กระเทียมลงไปก่อน ไปตักข้าวให้เยอะๆก่อน นี่แหละครับมันมีความสุขอยู่อย่างหนึ่งข้าวฮ้อนๆนะครับผมข้าวร้อนๆเราได้มีโอกาสได้ทำได้ดูแลแม่ได้ดูแล ได้อยู่กับพ่อกับแม่เสร็จแล้วผมก็โชคดีอยู่ ผมก็โชคดีนะ ได้อยู่กับพ่อกับแม่ ท่านอยากกินข้าวอยากอะไรก็ได้หาข้าวหาปลาให้ท่านกิน มันเป็นวิถีชีวิตเข้ากับเฮ็ดได้พ่อซ้ำนี่แหละครับผม ผู้ชายคนหนึ่งสิเฮ็ดได้นะ เราก็ทำได้แค่นี้แหละ คอยก็เฮ็ดเป็นได้ทอดไข่ไข่ต้มไข่ นี่ละ สิ่งที่ข่อยเฮ็ดได้ก็ได้ เฮ็ดให้พ่อให้แม่ก็ได้ เนาะ สิ่งที่เฮ็ดให้พ่อให้แม่ได้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> โอ้ แม่หิวข้าวแม่หิวข้าว เสร็จแล้ว ไข่เจียวง่ายๆให้ไม่ใหญ่ย้อย เรียบร้อยครับซ้ำนี่ละ แล้วแล้วพุ่นน่ะตื่นลูกพ่อวอรถลูกไส้หุ่นหัวลูกไส้เฮ็ดแล้วแล้วพุ่นน่ะ ลูกพ่อวอเลยบัดนี้ <laughs> ลูกแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วแล้วยาย
แล้วไปกินตัว
แล้วก็กินตัวว่าซั่นว่า อืม อาบน้ำอีกเด้อมื้อนี้เด้อ
เออ
จ้าสมตัวมาเอ้อยังไงเด้อนี่
จ้า
เว้าบ่ม่วน เอากินซิมให้เบิ่งดูแซ่บบ่
ใส่พริกน้ำปลาใส่ข้าวจักหน่อยมันจั่งนัว
โอ้ยจะกินเข้มหลาย ฮ้อนเด้อข้าวก็ฮ้อนไข่ก็ฮ้อน แซ่บบ่
จ้ะ
แซ่บเนาะ โอเคแก้วยกมือยกโป้ โอเค
<laughs>
<laughs>